อยู่กับเกมบูชายันอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับผมซึ่งมันเหมือนเป็นเรื่องเทพเจ้านะถ้าเกิดว่าใครเก็ตรู้เรื่องเกี่ยวกับเกมพวกนี้อธิบายให้เขาพวกเขาฟังได้นะครับผมกูสรุปไม่ได้กูหนีตายไงแล้วผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเทพเจ้าด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้พร้อมแล้วเราไปเล่นกันดีกว่า เฮ้ยกูเปิดมากูเจอลิงจ่อเลยอีเวนมาถึงก็เฮี้ยเลยไปไหนแล้วอะ มันไปแล้วอะเปิดการควบคุมระยะไกลในศูนย์วิจัยการแพทย์แล้วรหัสอะไรอะ รหัส มันต้องมีรหัสสิวะในห้องนั้นน่ะ มีคนตายด้วยแต่มีหินเก็บของสะสมได้ 7/28 B1 มีอะไร เฮ้ยอะไรกูปีนก่อน เฮ้ย เดี๋ยว ปีนตามกูมาเหรอ อย่าเด้อ เอ๊ะ อะไรมันหมุนหมุนตรงนั้นวะน่ะ4673โอเคกูได้รหัสแล้ว4673มันมีตัวจริงๆนะเนี่ย ไหนวะ อ๋อนู่นไง เออตายซ้ำมึง มึงมาอยู่อะไรในห้องนี้ฮะคิดว่าปลอดภัยมากมั้ง4673 4673สวย อะไรเอ็กอะไร เอ็กพ่อมึงดิ เออเอ็กพ่อมึงดิ มืดชิบหายเลยตรงเนี้ยศูนย์การแพทย์มึงมืดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ขึ้นลิฟต์ ไปชั้น ศูนย์วิจัยการแพทย์โอเค ใช้รหัสครับ ไป โอเคผมคิดว่ามันน่าจะมีลิงจ๋อไม่ก็หมาหมานี่มึงอย่ามาเลยขอร้อง นี่เหรอศูนย์การแพทย์ สวัสดีฮะเก็บ ของดีอะไรก็ชอบเก็บ บันทึกศูนย์การแพทย์สัตว์ทดลองกำลังเติบโตอย่างน่าตกใจและมีขนาดเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าแล้วอ่ะนอกจากนี้ยังแสดงความสามารถในการตอบสนองเล็กน้อยอารมณ์อยู่ในระดับของเด็กโตและบางสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นความทรงจำวันที่ 83 สัตว์ทดลองสนใจผู้หญิงมากจากการทดลองกับมนุษย์เธอยังไม่รู้สึกตัวแต่สัตว์ทดลองอยากอยู่ใกล้เธอเหมือนกับว่ามันกำลังปกป้องเธอวันที่ 95 มันกำลังเติบโตและควบคุมได้ยากขึ้นสัตว์ทดลองเริ่มอาละวาดเมื่อมันพบว่าผู้หญิงคนนั้นถูกย้ายออกไปในเวลากลางคืนหลังจากทำลายพื้นที่กักขังมันก็สงบลงและเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งที่ใกล้กับผู้หญิงคนนั้น หากยังมีการเติบโตไม่หยุดอีกอาจจำเป็นต้องกำจัดสัตว์ทดลองนี้ทิ้งอีหมานั่นน่ะหรออย่าบอกนะอีหมานั่นคืออยากอยู่กับกูที่มันไม่ทำอะไรกูเนี่ยเพราะว่ามันชอบผู้หญิงใช่ไหมโอ้ดีจังเลยที่กูเกิดมาเป็นผู้หญิง สวัสดีฮะ โหตู้ล็อกเกอร์อีกแล้ว กูเกลียดมึงตู้ล็อกเกอร์ อย่ามีศพข้างในก็พอ เหมือนข้างในมันจะมีตัวเลยว่ะ เฮ้อเหี้ยตัวจริง ไม่โดนว่ะ ไม่โดนว่ะ เออ ต้องกำจัดลิงให้หมดเลยรำคาญมากๆเลย โอเค หนึ่งตัว ไอสัตว์โอเวอร์โหลด ไอสัตว์ เออกูอยู่นี่แหละกูอยู่ตรงนี้แหละกูโอเวอร์โหลด ไอสัตว์เอ้ย ออกไปเออนั่นแหละดีมาก ไอ้เหี้ยเอ้ยลิงไม่เห็นกู ใช้พลังงานเยอะมากอะ ป่ะ เข้าไปในท่อเลยดีกว่า เสียงอะไรอะมึงจะเดินตามกูเพื่อ โอ้มืดมาก มืดมากๆ ขออนุญาตลงนะฮะไอแถวนี้ไงที่มีลิงเดินเนี่ย มึงอยู่ไหน อะไรอะไรตึ๊ดตึ๊ด คีย์ลายมือถูกสแกน อันนี้ก็มีครับผม คีย์ลายมือถูกสแกนแล้ว ตายตายสัตว์ไอ้เหี้ยมีอีกตัว ไอ้เวน ไอ้สัตว์ เอ้าแล้วมันไปไหนอะ มันไปไหนอะ แม่งเอ้ย เอ้าไม่ได้อีกอีชิบหาย โอ้ มึงมาฝั่งไหนเนี่ย โอเคกูได้คีย์ครบแล้ว โอ้โหมันเห็นมึงอะ โดด โอ้โหเจอไอ้เหี้ยนี่ ปาดไอ้สัส เปิดการเชื่อมต่ออะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออกภาษาเหี้ยเลยเนี่ย ไปแล้วกู โอ้เจอเหี้ยนี่อีกกูไม่มีอะไรเหลือแล้วเนี่ย อุ้ย ให้กูดูทำไมกูไม่อยากจะเห็นมัน มึงไม่มีอะไรให้กูเติมเลยเหรอเนี่ยพลังอ่ะกูได้ยินเสียงลิงมาแต่ไกล
Henrik?
เฮนริกเหรอ ใช่
I have access to the database.
ฉันเข้าฐานข้อมูลได้แล้วอ่ะการสร้างคุณ
Is a meld of a female
เป็นการผสมผสานระหว่างผู้หญิงอ่ะอลิสและสิ่งประดิษฐ์เขาบอกให้รู้นะมีสิ่งมีชีวิตอื่นก่อนหน้าคุณ
subject. Artifact There was another creature before you.
อีกอะไรนะสิ่งประดิษฐ์ของแฮส
Artifact tissue from the outskirts of Assimilation with
การ์ดอ่ะรวมกับเนื้อเยื่อของมนุษย์เพื่อสร้างสัตว์ร้ายขนาดมหึมา
human tissue to create a wolf. The file describes the creature as
หมาป่า ข้อมูล นี้อธิบายไว้ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่
ever-growing,
เติบโตขึ้นเรื่อยๆด้วย
with minor intelligence and
สติปัญญาอันน้อยนิดและก็ในระหว่างที่
during your creation,
สร้างคุณนะคุณได้
you were guarded by the beast, which emotionally attached to you for some reason.
รับการปกป้องสัตว์ร้าย ซึ่งดูเหมือนผูกพัน กับคุณด้วยเหตุผลบางอย่างคุณจะ
How could you possibly not know about this going on?
ไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นได้ยังไง อ่ะ
I'm afraid occurred
ฉันเกรงว่าสิ่งนี้จะเกิด ขึ้นหลังจากที่
after the spirit took control.
วิญญาณนั้นเข้าควบคุม
What
It must be behind
นะ คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะวิญญาณ
talking about? The spirit and
อะไรอ่ะ
I only raise more questions.
ฉันรู้ ว่ามันทำให้เกิดคำถามมากขึ้น ฉันขอโทษ
I risk your safety for this, my dear.
ที่คุณต้องเสี่ยง ชีวิตเพื่อเรื่องนี้
As soon as possible, so we can locate the next key
กลับไปหา เฮน ริกให้เร็วที่สุดเพื่อ ที่เราจะได้รู้ ตำแหน่งคีย์อันถัดไปและจบฝันร้ายนี้เธอพูดถูก
and end this nightmare. She's right. Head back down here.
กลับมาที่ นี่ฉันจะตอบทุก
I'll answer any questions you've got.
คำถามเลย มึงจะให้กูกลับยังไงเนี่ยหมาเป็นมิตรกับกูจริงหรือเปล่าเนี่ย มันบอกว่าหมามันกำลังปกป้องเราเหรอ ทำไมทางมันโล่งๆอ่ะ โอเค ทางนี้สินะ มาแล้วเนี่ย
Perfect, you're here.
เยี่ยมคุณมาแล้ว ตอนนี้คุณได้เห็นการ
So far, you've met my...
ทดลองของฉัน
Said you'd answer my questions.
คุณบอกว่าคุณจะตอบคำถามของฉัน
Fine.
ได้
Ask away.
ถามมาเลย
I don't know where to start.
ฉันไม่รู้จะเริ่มจากไหนดีสถาน ที่นี้มันคืออะไรกันแน่
What is this place? What?
I built this.
ฉันสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาใช้
Spent years of mortal life
เวลาวางแผนมาตั้งหลายปี
toiling away at plans, scraping together resources and favors to turn this into reality.
รวบรวมทรัพยากร และสนับสนุน มากมายเพื่อทำให้สิ่งนี้กลายเป็นจริง
A place to research the things thought to be myth and superstition, to research the Apsulov,
สถานที่วิจัย สิ่งต่างๆที่ คิดว่าเป็นตำนานและ ไสยศาสตร์ สถานที่สำหรับวิจัยแอ ปซูลอฟสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ชิ้นสุดท้ายที่เหลืออยู่
the last divine artifact in Midgard.
ในมิดกาดคุณได้เห็นมัน
You've already seen
แล้วระหว่างทางที่ลง
on your way down.
That
มาสิ่งประดิษฐ์นั่นเหรอที่ชั้น
you. There's?
บนนะในตอนแรกอะเราใช้ความ
At first, we used ancient knowledge and combined it with Borcorp technology to open rifts between worlds.
รู้จากสมัย โบราณประสานเข้ากับเทคโนโลยี ของบอทคอปเพื่อเปิดรอยแยกระหว่างสองโลกเรามีความก้าวหน้าอย่างมากเลยค้นพบโลกใหม่
Enormous progress, discovered new worlds and
และเทคโนโลยีที่ไม่อาจจินตนาการได้แต่บางสิ่งที่เราไม่ต้องการได้กลับมาพร้อมกับเราอะเข้ามาที่โลกของเราและ
unimaginable technologies. Wanted things came back entered our world,
ตอนนี้ทุกอย่างก็พัง
and now everything is just falling apart down here, and we have lost control of the entire facility.
ทลายไปหมดเลย ฉัน ติดอยู่ข้างล่าง นี้แล้วก็เราสูญ เสียการควบคุมทั้งอาคาร
The way to stop the world from falling into chaos is to collect 9 keys and insert them into the apps.
วิธี เดียวที่จะหยุดโลกไม่ให้ตกอยู่ในความโกลาหลคือรวบรวมคีย์ทั้ง 9 และใส่เข้าไปในแอปซู ลอฟ
The artifact acts as the gate,
สิ่งประดิษฐ์ ที่ทำหน้าที่เป็นประตู
and the keys will keep Midgard from being with the spreading across.
และคีย์จะช่วย ไม่ให้ปิด การ์ดถูกปกคลุมด้วยรากที่แผ่ขยายไปทั่ว
We stop it,
หากเราหยุดมันไม่ได้การดำรงอยู่ของเราและ
our existence
สิ่งมีชีวิตทั้งหมด
and that
จะกลายเป็นความหายนะที่ไม่รู้
all living things
จบ
will become
แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าคีย์อยู่ที่ไหน
How do you know where the keys are?
of research alone and with my associates,
จากการค้นคว้าด้วยตัวเอง หลายปีและมีเพื่อนร่วมงานช่วยอ่านตำราที่ไม่มี
through endless texts of the nine worlds.
ที่สิ้นสุดของโลกทั้ง 9 ใครคืออลิส
It's Alice.
Enough questions!
ถามมากไปแล้วนะคุณมีคีย์อ่ะ
You have the key!
ทุกอย่างจะต้องกลับ
To restore it to the realms of Yggdrasil and beyond must be locked down.
คืนสู่ อิดาซิล และชั่วร้ายอะไรจากเบื้องบนใส่คีย์นี้ลงไปที่แอปซูลอฟและจำสิ่ง
Insert the into the Apsulov and remember what I taught you, and you will succeed.
ที่ฉันบอกคุณเอาไว้ทำแบบนั้นแล้วคุณก็จะประสบความ สำเร็จออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ไปอ้าวเครียดอะไรเนี่ยกูเป็นคนเสี่ยงตายแท้ๆ
Now get out of here, go!
save เกมครับโอ้กระตุกกระตุกกระตุกมากเหมือนโหลดหมาอยู่ไงไม่รู้อะ กู save ก่อนเลย